สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel MMA Thailand โดยบทเรียนต่อไปนั้นจะเป็นการออกหมัดแย็บ เดี๋ยวเรามาดูกันจากล่างขึ้นบน โดยเริ่มจากเท้าก่อน ในจากท่ากาดนั้นเท้าเราจะก้าวไปข้างหน้านิดนึง ย่อนิดนึง อย่างที่สองตัว พอเราก้าวไปนิดนึงเนี่ยตัวเราให้เรา บิดตัวได้ เราฝึกช้าๆก่อนก็ได้แบบนี้ ตัวเราบิด คราวนี้เรามาดูที่บริเวณไหล่และแขนบ้าง การออกหมัดนั้นเราออกในลักษณะ อย่างนี้แล้วหมุนมา ดูด้านข้างกันดีกว่า จุดสำคัญที่ต้องระวังศอกไม่กลางเวลาต่อย เราจะไม่ได้ศอกอย่างนี้ ให้แคบๆ ลักษณะเหมือนตรงไปเลย คู่ต่อสู้จะมองยาก ถ้าเรากางศอกเยอะคู่ต่อสู้จะมองเห็นเวลาเราออกหมัด ออกหมัดไป แล้วก็บิดด้วย บิดให้สันหมัด นิ้วกลางและนิ้วชี้เข้าไปยังเป้าหมาย หัวเราอะหน้าเราจะไม่เชิดขึ้น เราใช้บริเวณไหล่เนี้ยเวลาต่อยไปอะมันจะบล็อก เราก้มนิดนึงมันก็จะปิดบริเวณในส่วนของกราม คู่ต่อสู้ต่อยมาติดบล็อก ทำให้ถ้าเกิดว่าเกิดการบวกหมัดขึ้นหรือไง มือข้างนี้เราก็มีตั้งการ์ดไว้ มือข้างนี้ก็ปิดอยู่ นะช้าๆก็จะเป็นแบบนี้ นี้ ก้มด้วย ตามองไม่ใช่ตาหันหลบนะ ถ้าตามองพื้นหรือว่าไม่มองคู่ต่อสู้ไม่ได้นะ มองไปที่เป้าหมาย มาดูมุมข้างกันบ้าง โดยถ้าต่อยเร็วๆก็จะเป็นประมาณนี้ ยังไงก็ฝากไว้เอาไปลองฝึกลองทำดูให้ชำนาญ ถ้ามีคำถามอะไรก็ทิ้งไว้ข้างล่างนะครับ ขอบคุณมากครับที่รับชม สวัสดีครับ